สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงบ่ายแบบนี้หน่อยนะครับวันนี้เนี่ยผมขอมาพูดถึง 5 ประเด็นร้อนนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะฟัดกับเซาแธมป์ตันในคืนนี้ครับออกไปเยือนด้วยนะฮะที่สนามเซนต์แมรี่นะครับเตะตามเวลาบ้านเราก็ 01:45 นาทีนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับประเด็นที่1ครับแข้งคีแมนต้องพักช่วงสำคัญนะฮะ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับถือว่าน่าเป็นห่วงนะเพราะนักเตะตัวหลักโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานหมดเลยนะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องพักแข้งเหล่านั้นครับเพราะหากฝืนใช้งานเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะฮะ โมเมดซาลาห์ครับกับเฟอร์กิลฟันไดเนี่ยถูกถอดออกในเกมนัดชิงเอฟเอคัพครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและแน่นอนว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาเนี่ยยังส่งผลให้หมดสิทธิ์นะครับลงสนามในเกมเยือนนักบุญในคืนนี้ด้วยนะครับสำหรับโมเมดซาลาห์กับเฟอร์กิลฟันไดนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นครับแอนดรูโรเบร์ตสันครับก็มีอาการบาดเจ็บนะครับและเป็นตะคริวครับจนไม่สามารถเล่นนัดชิงฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดในโลกอย่าง FA ครับจนจบได้นะครับ สำหรับฟาบินโญเองเนี่ยก็ยังมีปัญหาการบาดเจ็บหลังต้นขานะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจำเป็นต้องพักยาวๆเพื่อให้ร่างกายฟิตสมบูรณ์ทันแมตช์ดวลกับเรอัลมาดริดนะครับในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับสาวกเดอะค็อปต้องทำใจอย่างหนึ่งนะว่าในแมตช์กับเซาแธมป์ตันเนี่ยพวกเขาน่าจะได้เห็นทีมรักเนี่ยส่งผู้เล่นตัวสำรองลงไปซะส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากจำเป็นต้องทำนะแต่ก็ใช่ว่าทีมชุดนี้เนี่ยจะไม่แข็งแกร่งนะเพราะคุณภาพของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมและน่าพอวัดกับเซาแธมป์ตันได้อยู่แล้วนะครับ ประเด็นที่2ครับสภาพจิตใจกำลังฮึกเหิมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าบรรดาแข้งของลิเวอร์พูลและแฟนบอลเดอะเรดเนี่ยเต็มไปด้วยสภาพจิตใจที่ฮึกเหิมเพราะพวกเขาเนี่ยเพิ่งสร้างผลงานชั้นยอดนะครับในการคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วย นี่อาจจะเป็น trophy บอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดใบแรกในรอบ 16 ปีของเขานะครับและยังเป็นแชมป์รายการที่ 2 ของพวกเขาครับในฤดูกาลนี้ต่อจาก trophy คาราบาวคัพที่เพิ่งได้มาในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ความสำเร็จในการคว้าแชมป์ประกอบกับการที่รับรู้ว่าแมนซิตี้เนี่ยทำแต้มหลุดมือในการไปเสมอกับเวสต์แฮมครับถือเป็นขวัญกำลังใจที่สำคัญมากๆครับสำหรับนักเตะและแฟนบอลของลิเวอร์พูล เชื่อกันว่าในเวลานี้เนี่ยภายในสโมสรหงส์แดงคงมีการปลุกขวัญกำลังใจกันอย่างเต็มที่เพราะหากทีมสามารถบุกคว้าชัยชนะในเกมเยือนเซาแธมป์ตันได้เนี่ยนั่นจะเป็นการเปิดกว้างนะครับในการลุ้นแชมป์ลีกและการสร้างประวัติศาสตร์คว้า4แชมป์ด้วยนะครับ ประเด็นที่3ครับระวังทีเด็ดของเซาแธมป์ตันละกันนะฮะ เซาแธมป์ตันเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่คาดเดาฟอร์มการเล่นได้ยากมากๆนะฮะเนื่องจากทีมของกุนซืออย่างราฟฮาเซนฮันเตอร์นะครับผมสามารถที่จะสร้างผลงานอย่างน่าเหลือเชื่อและก็น่าผิดหวังได้เหมือนกันนะครับ ทัพนักบุญเนี่ยบทที่จะเล่นดีก็ดีมากๆครับแต่อย่าลืมว่าเวลาที่พวกเขาหลุดฟอร์มเนี่ยก็น่าสยดสยองเหมือนกันนะครับคงจำเหตุการณ์ที่เขาแพ้9-0ครับ2เกมมาแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่แพ้ให้กับแมนยูกับเลสเตอร์นะครับโอ้โหโดนเละเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับเซาแธมป์ตันเนี่ยก็เพิ่งโดนเชลซีเนี่ยถลุงมาแล้วครึ่งโหลนะครับคาบ้านของตัวเองด้วย สำหรับตอนนี้เนี่ยนักบุญลอยตัวแล้วนะเพราะพวกเขารั้งอันดับ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะฮะไม่ต้องเสี่ยงตกชั้นนะครับผมทำให้ผู้ทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรมากครับในการเล่นคืนนี้นะฮะ ช่วงที่ผ่านมาครับเซาแธมป์ตันเนี่ยชนะแค่เกมเดียวจาก 10 เกมหลังสุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเล่นได้ดีก็น่าใจหายก็ได้นะครับเพราะในเกมกับแมนซิตี้เนี่ยลูกทีมของฮาเซนฮัตเทอร์เนี่ยสามารถต้านทานนะครับเรือใบสีฟ้าได้ ฉะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นสัญญาณเตือนสำหรับลิเวอร์พูลครับต้องเล่นอย่างมีสมาธิแล้วก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเจ้าบ้านยังมีตัวทีเด็ดอย่างเจมส์วอร์ดพราวนะครับเจ้าพ่อลูกนิ่งประจำสโมสร ซึ่งเขาเนี่ยช่วยตะบันตะข่ายคู่แข่งให้กับต้นสังกัดไปแล้วถึง 9 ประตูในลีกนะครับฤดูกาลนี้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยลูกฟรีคิกของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าสำคัญที่หงแดงเนี่ยต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ประเด็นที่ 4 ครับเซนต์แมรี่เนี่ยของแสลงลิเวอร์พูลนะครับ แม้ลิเวอร์พูลครับจะมีฟอร์มที่ร้อนแรงครับและสามารถบุกไปเล่นกับสโมสรไหนก็ได้นะครับบนโลกใบนี้ แต่สำหรับที่สนามเซนต์แมรี่ครับต้องบอกว่าเป็นดินแดนที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกับเดอะเรดเลยนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยมักจะทำผลงานได้แย่นะครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับโอ้โหเซาแธมป์ตันเนี่ยทำเอาสาวกเดอะเรดเนี่ยน้ำตาซึมมาแล้วนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยจัดการดับซ่าด้วยสกอร์1-0แถมคนยิงประตูเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นแดนนี่อิงส์นะผมอดีตแข้งของลิเวอร์พูลเองและเจมส์วอร์ดพราวเนี่ยเป็นคนทำแอสซิสต์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับหงแดงเนี่ยก็เคยบุกไปสอยเจ้าบ้านมาแล้วเช่นกันนะครับแต่ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับโอ้โหกว่าจะชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งเป็นซีซั่นที่พวกเขาเนี่ยพังงานคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019 ถึง 2020 นะครับก็คือลิเวอร์พูลได้แชมป์ปีนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และ 2018 ถึง 2019 ครับลิเวอร์พูลเนี่ยทำผลงานได้ดีนะในการบุกไปถึงเซนต์แมรี่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยเหตุผลนี้เนี่ยเจ้าบ้านเล่นแบบไม่กดดันครับเพราะพวกเขาไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องพยายามเอาชนะให้ได้ครับงานนี้อาจจะทำให้ทีมเยือนเนี่ยเกิดอาการเกร็งจนมีสิทธิ์ส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นก็ได้นะครับ กระนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีสถิติที่ดีเยี่ยมในการสู้กับทีมครึ่งล่างของตารางลีกนะฮะโดยพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไปถึง 18 เกมจาก 19 แมตช์นะครับซึ่งแมตช์เดียวที่ทำแต้มหลุดมือไปก็คือไปเสมอกับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดนะครับ3-3 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ประเด็นสุดท้ายแล้วนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับความหวังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกลับมาเข้มข้นอีกครั้งครับหลังจากที่แมนซิตี้เนี่ยบุกไปเจ๊ากับเวสต์แฮมครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฉะนั้นเนี่ยในเกมเยือนเซาแธมป์ตันถ้าหากลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเก็บ3คะแนนได้พวกเขาจะกลับมามีลมหายใจรดต้นคอเรือใบสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อว่าสาวกเดอะคล็อปครับถอดใจเรื่องการลุ้นแชมป์ไปแล้วหลังจากทำได้แค่เสมอกับสเปอร์นะฮะในบ้านของตัวเองแต่การที่ เวสต์แฮมเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ครับกับไปแชร์แต้มกับจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้ได้เนี่ยตอนนี้ไฟแห่งความหวังที่ใกล้มอดเนี่ยกลับมาลุกโชนอีกครั้งนะครับของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามครับข้อแม้สำคัญของลิเวอร์พูลก็คือถ้าพวกเขาต้องชนะนักบุญในคืนนี้เท่านั้นครับเพื่อลดช่องว่างที่เหลือ1คะแนนให้ได้นะฮะ หรือถ้าหากพลาดท่าทำได้แค่เสมออย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ลุ้นแชมป์แบบห่างๆอย่างห่วงแล้วกันนะครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลดันทะลึ่งพลาดท่าแพ้กับเซาแธมป์ตันในคืนนี้ ก็ถือว่าเป็นการส่งแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าไปโดยปริยายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยชะตาชีวิตของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในมือของพวกเขา ถ้าหากอยากลุ้นแชมป์ในลีกครับ โอ้โห เกมนี้เนี่ยที่ไปเยือนเซาแธมป์ตันในคืนนี้ก็ต้องชนะนะครับ ถ้าไม่ชนะเนี่ยก็เหมือนไปส่งแชมป์ให้กับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็น 5 ประเด็นร้อนนะครับที่ผมมาพูดนะครับในคืนนี้ที่จะเตะกันระหว่างลิเวอร์พูลกับเซาแธมป์ตันนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลชนะ ก็จะทำช่องว่างให้เหลือแค่1คะแนนครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้แต่ถ้าแพ้นะครับก็เหมือนว่าไปส่งแชมป์ให้กับแมนซิตี้แล้วนะครับแต่ถ้าเสมอเนี่ยก็ยังมีโอกาสลิบหลีนิดนึงครับก็ไปหวังให้แอสตันวิลล่าไปหยุดแมนซิตี้ได้ในช่วงหลังนะครับก็คือนัดสุดท้ายนะครับแต่ถ้าหยุดไม่ได้มันก็น่าจะเป็นแมนซิตี้ได้แชมป์นะครับ แต่ถ้าคืนนี้ต้องลุ้นคืนนี้ก่อนก็คือต้องให้ลิเวอร์พูลชนะนะครับถึงชนะถึงจะมีการลุ้นลมหายใจต่อไป แต่ถ้าแพ้ก็อย่างว่านะครับก็มาดูว่าจะเป็นยังไงที่เซนต์แมรี่ในคืนนี้ครับจะหมูหรือจะจ่าครับยิ่งตัวเจ็บโอ้โหตัวหลักเจ็บเรื่องเอาเรื่องอยู่นะฮะและตัวสำรองที่มีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทดแทนได้เป็นบางตัวนะครับก็มาดูว่าคืนนี้จะเป็นยังไงสำหรับการ rotation ของเจอร์เก้นคล็อปในคืนนี้นะฮะก็มาดูครับเวลาบ้านเราก็ 01:45 น.นะครับตามเวลาบ้านเราเลยเซนต์แมรี่ครับลิเวอร์พูลไปเยือน เซาแธมป์ตันนักบุญนะครับมาดูกันจัดไปวัยรุ่น